ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไห
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่สดับรับชมรายการสงครามความอร่อยกันอยู่ รายการสงครามความอร่อยของเราวันนี้เนี่ยมากันที่จังหวัดนครราชสีมา เราจะไปตามหาความอร่อยของพ่อครัวแม่ครัวจังหวัดนี้กัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าชาวโคราชบ้านเองจะมีฝีไม้ลายมือทางด้านอาหารเด็ดดวงแค่ไหนไปติดตามพร้อมกันกับสงครามความอร่อยไปชมพร้อมกันเลย เริ่มก่อสงครามกันที่ร้านระเบียงไม้เมืองพิมายค่ะ มีเจ้าของร้านอย่างคุณบอม ลงมือทำเองกันเลย และร้านระเบียงไม้จะนำเมนูอะไรมาฝากกันนั้นไปชมเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่บอม
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้มีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับผม
วันนี้มีเมนู แกงส้มกุ้งสด กับดอกแคครับผม
อ๋อเป็นเมนูแกงส้มนะครับพี่แล้ววันนี้ร้านระเบียงไม้ความพิเศษของเมนูนี้อยู่ที่ตรงไหนครับผม
คือแกงส้มของเราจะไม่ใช้พริกแกงสำเร็จรูปครับคือพริกแกงของเราจะตำเองใช้วัตถุดิบของเราเองทั้งหมดตำเองครับ
โอ้นี่แสดงว่ามีฝีมือจริงๆนะครับนี่ตำเองนี่กะโชว์ฝีมือตำพริกแกงโชว์เลยใช่ไหมครับผม
ครับผม
นั้นลงมือเลยครับพี่มีใช้พริกอะไรบ้างครับผม
อันนี้จะใช้เป็นพริกแดงใหญ่นะครับผมพริกแดงใหญ่แล้วก็เป็นพริกชี้ฟ้าแห้งครับผมแล้วก็จะมีกระชาย มี หอมแขกครับผมแล้วก็มีเนื้อปลาทับทิม
ปลาทับทิมนี่ได้ข่าวว่ามาจากใกล้ๆนี้เองใช่ไหมครับผม
ครับเพราะว่าพี่มายจะเป็นแหล่งของแม่น้ำมูลครับก็คือจะเลี้ยงปลาเยอะแล้วปลาที่นี่จะสดมาก
ครับผมงั้นลงมือเลยดีกว่าครับผม
ได้ครับ
ครับผมเริ่มเลยครับพี่ครับขั้นแรกก็ตำพริก ก่อนนะครับผม
ครับผม
ทุกเมนูนี้ต้องผ่านมือพี่บอมหมดใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ แล้วก็จะได้ ส่วนที่เป็นพริกแกงนะผมแล้วก็เราจะมาใส่ ตั้งกับ หม้อได้เลยครับ
ในส่วนผสมของพริกแกงอันนี้ก็จะมี พริกนะครับแล้วก็มีหอมแขกแล้วก็มีกะปิใช่ไหมครับผม
หอมแขกกระชายฝอยครับผมแล้วก็เนื้อปลา
กระชายด้วยนะครับ
พริกแกงที่ได้ก็ใส่น้ำซุปลงไปนะ
โอเคครับผม ตั้งไฟเลยนะครับผม ครับนะครับ ก็รอน้ำแกงเดือดก่อนใช่ไหม
เดือดนะครับผมแล้วก็ปรุงรสนะครับผม
สงครามความอร่อย
ปรุงรสด้วยอะไรบ้างครับ
มีกะปิครับผม
เติมกะปิลงไปนะครับผม
น้ำตาลปี๊บครับ
น้ำตาลปี๊บขอเพิ่มความหวานนิดนึงนะครับผม
แล้วก็ เกลือครับ
เกลือ
น้ำปลาครับ
พี่บอมนี่คือไม่ได้ใช้ผงชูรสไม่ได้ใช้อะไรเลยใช่ไหมครับผม
ไม่มีครับผม แล้วก็ มะขามเปียกครับ
น้ำมะขามเปียกนะครับผมใส่เยอะไหมครับพี่
ก็ประมาณ1ช้อนฮะ
หนึ่งช้อนนะครับสำหรับหนึ่งถ้วยใช่ไหมครับผม
ก็ ใช่ครับ แล้วก็พอเดือดแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ จะใส่ดอกแคลงไปฮะ
ไหหลำนั่นไงดาดเดือนจนครบรสชาติรสมือของใครมันก็เรื่องของใคร
ใส่ดอกแครไปนี่เราต้มนานไหมครับพี่
ต้มนิดเดียวพอครับผม
ต้มนิดเดียวเพื่อไม่ให้มันเหนียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าต้มนานจะขมนะครับ
ผมด้วยใช่ไหมครับผม
แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดครับ
นอกจากเป็นใส่กุ้งแล้วที่ร้านยังสามารถเป็นใส่พวกปลาพวกอย่างอื่นได้ด้วยใช่ไหมครับผม
ได้ครับผมใส่ปลาได้ใส่ได้ทุกอย่างครับส่วนมากจะเป็นปลากับกุ้ง
ครับผมพี่บอมครับอย่างที่ร้านนี้มีเมนูที่น่าสนใจเป็นเมนูอะไรบ้างครับผม
ก็ท้ายเราจะเป็นเมนูเนื้อโพยางคำนะครับที่สั่งตรงมาจากสกลนคร
ครับผมเอาไปทำเมนูอะไรบ้างได้บ้างครับผม
ก็จะมีคั่วเนื้อลูกทุ่งเป็นเนื้อย่างจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับผมแล้วก็เป็นเนื้อกระทะร้อน เนื้อแดดเดียวครับ
เนื้อแดดเดียวนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายเมนูเลยใช่ไหมครับของที่ร้าน
ใช่ครับผม ครับ
ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับผมพี่บอม
ร้านเปิด 5 โมงเย็นครับปิด เที่ยงคืนครับ
5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับมีดนตรีสดฟัง
มีดนตรีสดครับผมมีบรรยากาศสบายๆครับ
ด้วยใช่ไหมครับ ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับผม
ตั้งอยู่ในใจกลางอำเภอพิมายครับติดกับปราสาทพิมาย
ก็คือมาเที่ยวปราสาทหินแล้วถ้าเกิดพักค้างคืนที่นี่ก็มาทานอาหารได้ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ก็ได้ครับผม ครับเปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันด้วยนะครับผมเป็นไงครับถึงไหนแล้วครับผม
อ๋อเดือดแล้วครับผม
เดี๋ยวแล้วนะครับผมอ๋อครับ พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยใช่ไหมครับ
ฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาดเดือนจนครบรสชาติรสมือของใคร
อย่างแกงส้มหม้อนี้เท่าไหร่ครับผมที่ร้าน
150 บาทครับ
150 บาทนะครับโอ้โหทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่ อร่อยเหาะแน่ๆเลยนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมพี่บอม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนู แกงส้มกุ้งดอกแคครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูที่ชื่อว่าแกงส้มดอกแคกุ้งน่ารับประทานมากๆแต่จะอร่อยแค่ไหนคุณผู้ชมลองมาทานกันเองได้ที่ร้านระเบียงไม้อำเภอพิมายโคราชค่ะ ส่วนช่วงหน้าเรายังมีอีก2พ่อครัวอาหารจีนจากเมืองโคราชจะมาโชว์ความอร่อยเมนูที่พวกเขาปรุงเนี่ยจะเป็นเมนูอะไรอดใจรอสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War.
เพราะฟาร์มที่นี่เราใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อผลิตน้ำนมดีๆ มีคุณภาพ เพื่อให้คนดื่มได้รับประโย ดีๆ เกษตรกรก็มีความสุข นมหนองโพนมโคแท้ๆ100%
ไม่ว่าจะสั้น จะยัง จะเอียงฮะ เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
Water Festival 2022 เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทยครั้งที่ 7 สายน้ำยามฟ้าใส เปิดปีใหม่ไทยรับมงคลดีงาม สืบสานวัฒนธรรม 6 จังหวัด 4 ภาค กรุงเทพก้าวท่าน้ำริมโค้งน้ำเจ้าพระยา บ้านโบราณเชียงใหม่ริมแม่น้ำปิง วัดมหาวันลำพูน บ้านเชียงอุดรธานี วัดชัยศรีตำบลสาวัตถีขอนแก่น สี่แยกชาร์เตอร์เมืองเก่าภูเก็ต 11 ถึง 15 เมษายนนี้ เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
และก็ได้เวลานำเสนอความอร่อยสำหรับช่วงนี้ เชฟสอนและเชฟจอนจะมาปรุงอาหารในวันนี้ด้วยเมนูอาหารจีนจากภัตตาคารเทียมเทียมโรงแรมปัญจดาราโคราช
สวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับ
วันนี้ภัตตาคารเทียมเทียมโรงแรมประจักษ์ดาราโคราชมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับผม
วันนี้ จะเป็นเมนูผัดผักบุ้งฮ่องเต้ครับผม
ผัดผักบุ้งฮ่องเต้เอ๊ะมันมีความพิเศษยังไงครับผม
ความพิเศษคือเราจะผัดใส่ เป็นกะปิฮ่องกงนะครับ
เป็นกะปิฮ่องกงนะครับผม
ครับผมแล้วก็ผักบุ้งของเรามันจะใช้แต่ส่วนใบนะครับเป็นก้านไม่เอาครับ
อ๋อ ใช้แต่ส่วนใบเลยนะครับผมโอ้แล้วก็มีเครื่องปรุงมีอะไรอีกเพิ่มเติมอีกบ้างครับ
ครับผม แล้วจะ กระเทียมสับกับพริกชี้ฟ้าแดงหั่นเส้นนะครับ
ครับผม
ซอสหอยนางรมครับผมน้ำตาลครับกะปิฮ่องกงครับ
กะปิฮ่องกงนะครับผมขั้นตอนแรกทำยังไงครับเชฟ
เราก็ต้องตั้งน้ำลวกผักบุ้งก่อนนะครับ
ครับผมตั้งน้ำลวกผักบุ้งนะครับผม ลวกเพื่ออะไรครับเชฟ
ลวกเพื่อให้ผักบุ้งมันไม่ดำครับผม
อ๋อลวกให้ผักบุ้งไม่ดำนะครับผม
ถ้าครับผม
ก็คือนำไปลวกนี่ก็คือแค่ผ่านเหมือนผ่านน้ำเลยใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับ
ระหว่างที่คอเชฟก็เติม น้ำมันใส่กระทะเลยนะครับ
ครับ
ครับผม ปรุงน้ำกระเทียมกับพริกนะครับลงไปผัด
ครับผม ผัดให้หอมกระเทียมหอมกับกลิ่นกระเทียมก่อนนะครับ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมนะครับเราจะใช้ กะปิฮ่องกงนะครับลงไปผัด เพื่อให้มันเพิ่มความหอมครับ
มันมีรสชาติคล้ายๆกับกะปิบ้านเราไหมครับ
กะปิฮ่องกงนี้มันจะหอมกว่าบ้านเราครับผม
ก็จะมีความหอมกว่าบ้านเราและเนื้อเนียนกว่าใช่ไหมครับผม อย่างสมมุติว่า ท่านผู้ชมชมอยู่เนี่ยเปลี่ยนไปใช้กะปิไทยได้ไหมครับ
ได้ครับผมแต่ว่ามันกะปิไทยมันจะไม่หอมเท่ากะปิฮ่องกงครับ
ครับ
แต่ทาง เรานี่ใช้กะปิเป็นกะปิฮ่องกงครับ
ครับผม
ก็จะใส่น้ำครับ เพิ่มด้วยซอสหอยนางรมครับ ตัดน้ำตาลนิดหนึ่งครับ
ลวกเสร็จเรียบร้อย
ใส่แป้งมันฮ่องกงนิดหนึ่งครับ
เพิ่มความเข้มข้นใช่ไหมครับเชฟ
ครับผมให้มันหนืดๆเหนียวๆหน่อยครับ ไฟใช้ไฟกลางครับจนครับ
ใช้ไฟกลางนะครับ แล้วก็นำตัวผักบุ้งลงไปนะครับ
ครับผมคลุกกับน้ำรสชาติเราเลยครับ
ผัดนานไหมครับเชฟ
ผัดไม่นานครับสำหรับเมนูนี้ครับ ท้ายเราจะใส่เหล้าจีนครับผมวนรอบๆครับเพื่อความหอมครับ
ครับผมเอาปิดไฟก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ก็จะตักใส่จานเลยนะครับ ครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเมนู ผักบุ้งฮ่องเต้ครับจากภัตตาคารเทียมเทียมโรงแรมปัญจดาราครับผม จังหวัดนครราชสีมาครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดผักบุ้งฮองเต้เมนูความอร่อยจากภัตตาคารเทียมเทียม และนี่ก็คือทั้งสองเมนูของชาวอำเภอพิมายและอำเภอเมืองโคราชที่บรรจงปรุงรสด้วยพ่อครัวแม่ครัวผู้มากฝีมือได้มานำเสนอคุณผู้ชมในสงครามความอร่อยวันนี้และครั้งหน้าเราจะมีเมนูความอร่อยมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรบ้างนั้นน่ารับประทานแค่ไหนพบกันสัปดาห์หน้าวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสงครามความอร่อยบ๊ายบายนะคะ
สงครามความอร่อย Delish War.
เราเที่ยวด้วยการจองสิทธิ์ใกล้เต็มเหลือเพียง 200,000 สิทธิ์คาดสงกรานต์ท่องเที่ยวทุกภูมิภาคฟื้นตัว เตือน 45 จังหวัดฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานกทมปริมณฑลปกคลุมทุกพื้นที่